ดื่มสิ่งนี้ทุกวันไขมันยอดเยี่ยมพุงยุบแบบงงๆ สิ่งนั้นคืออะไรครับ สิ่งนั้นคือน้องกาแฟดำแต่กาแฟดำในที่นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักลดเอวลดพุงแบบง่ายๆนะ ต้องดื่มแบบธรรมชาติเลยนะครับ สูตรเหรียญทองของหมอก็คือไม่ห้ามน้ำตาลเลยนะ น้ำตาลเทียม ครีมเทียม นมไม่เอาเลยนะครับ เอาเป็นแบบ drip หรือจะเป็นแบบสำเร็จรูปที่ไม่ใช่ 3 in 1 นะครับ เพราะกาแฟเนี่ยมันมีสารสารหนึ่งครับ เรียกว่า chlorogenic acid โดยเฉพาะถ้าเป็นกาแฟสีเขียวจะมีเยอะมาก ซึ่งเจ้าสาร chlorogenic acid เนี่ยมันช่วยให้เราอิ่ม แล้วก็เร่งระบบเผาผลาญแค่นั้นไม่พอนะครับ กาแฟเขาสีดำๆเนี่ยเขามี flavonol นะ flavonol เนี่ยเป็นสารที่ลดอักเสบฮะเรื่องโรคอ้วนและโรคหัวใจเนี่ยทุกคนมันคือโรคของภาวะอักเสบเรื้อรัง ดังนั้นถ้าเราดื่มกาแฟแบบ drip แบบสำเร็จรูปที่ไม่ใช่ 3 in 1 เนี่ยจะทำให้เราอิ่มนานไม่หิวไม่กินจุกจิก ระบบเผาผลาญดีที่สำคัญอาจจะช่วยลดไขมันเลวได้เล็กน้อยด้วยนะครับดังนั้นลองไปกินกันดูนะครับแล้วให้กินสูตรหมอก็คือทำให้ตอนเช้าดื่มกาแฟดำตื่นนอนมาอย่าเพิ่งกินอะไรนะ ดื่มน้ำแร่